ธรรมบรรยายเรื่อง ถ้าบวชอยู่นานศึกษากันไปให้ถึงบาลี บรรยายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ พระอุโบสถ วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดย สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ป.อ.ปยุตโต
วันนี้ก็พอดีมีรายการมาบรรจบกัน รายการพิเศษก็คือรายการที่เรียกว่าธรรมะตามอำเภอใจ ที่ญาติโยมตกลงกับพระจัดขึ้นมาเป็นการทำบุญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็เป็นบุญที่เรียกว่าขั้นภาวนาใหม่ ก็คือธรรมเทศนาและธรรมสวนะ นิมนต์พระเถระมาให้ธรรมกับญาติโยม อันนี้ก็โมทนาว่าโยมทำบุญทำกุศลที่เป็นการให้ธรรมก็เรียกว่าธรรมทานนั่นแหละ แล้วทีนี้วันนี้ก็เป็นบรรจบที่ว่านิมนต์พระอาจารย์ชยสาโรมาให้ธรรมกับญาติโยม แล้วก็ประจวบพอดีพระอาจารย์วชิโร ท่านก็เดินทางมาจากที่โปรตุเกสที่วัดสุเมธาราม ท่านก็มาในรายการธรรมะตามอำเภอใจนี้ด้วย แล้วก็เป็นการเยี่ยมวัดญาณเวศกวันไปด้วย ก็ต้องขอบคุณท่าน นี้สำหรับรายการธรรมะตามอำเภอใจก็โยมก็ตั้งไว้โดยนิมนต์สุดแต่องค์ธรรมกถึกหรือองค์แสดงธรรมจะโปรดพิจารณาว่าจะให้ทำเรื่องใด นี้วันนี้พระอาจารย์เชียสาโรก็ได้แสดงธรรมเทศนาให้ธรรมแก่พุทธบริษัทไปแล้ว ก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาท่านเป็นอย่างยิ่ง <laughs> ก็เลยที่ว่าอีกรายการหนึ่งก็ที่ว่ามาบรรจบก็คือรายการประจำเป็นวันอุโบสถลงโบสถ์อาตมาก็มาในวันอุโบสถพอดีเลยมาบรรจบกับพระอาจารย์ทั้งสองท่านนะ ก็มาบรรจบแล้วก็เลยท่านก็ ในฐานะที่เป็นวันอุโบสถท่านก็มาร่วมสังฆกรรม ฟังปาฏิโมกข์ด้วยก็จบไปแล้ว ทีนี้สำหรับ การมา ในรายการวันอุโบสถ ที่อาตมามาเนี่ย ก็เคยพูด เกร็ดความรู้ธรรมะกัน แต่มาสำหรับวันนี้จะหยุดก่อน เพราะว่าบอกโยมไปแล้ว ว่าแสดงเรื่องฉันทะ แล้วก็เทียบกับตัณหาเป็นต้น เน้นเรื่องนี้มา เจ็ดครั้ง แล้วคราวที่แล้วนี้ ว่าจะจบเอาก็กลายเป็นเพิ่มเป็นแปดครั้ง พอสักทีเรื่องฉันทะกับตัณหา เมื่อ ถือว่าปิดรายการ อย่างน้อย ช่วงหนึ่งก่อนเรื่องฉันทะกับตัณหาเนี่ย ก็หันมาเรื่องแทรก ตอนนี้ก็เวียนวนไปมาเลยใช้คำว่าตอนออกพรรษาแล้วก็เร่ร่อนจรจาริกไปเรื่อยๆก็อาศัยไปอยู่ในที่ที่ว่าหวังจะฟื้นฟูปอด ตอนนี้พระครูสังฆวิจารณ์ก็ ไปอยู่ด้วยไปอยู่ด้วยดูแลต่างๆเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เวลานี้ผ่านมาเดี๋ยวเดียวในความรู้สึกว่าเดี๋ยวเดียว นับดูสี่ปีแล้วนะสี่ปีนี้มากแล้วนะ ก็เวลาก็รวดเร็วอย่างที่เราพูดกันว่า เวลารวดเร็วมากผ่านไป นี่ก็ ในเมื่อเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยก็มานึกถึงที่จริงก็นึกนานแล้วตั้งแต่พระครูสังฆวิจารณ์ไปใหม่ๆเอ๊ะ ดูว่าท่านเล่าเรียนศึกษาอะไรไปแค่ไหน ก็ห่วงเรื่องการศึกษาเล่าเรียน ก็เรื่องการศึกษาเล่าเรียนนี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นฐานระยะยาว ในเวลาอย่างที่บอกเมื่อกี้มันผ่านไปรวดเร็วมากถ้าช้าอยู่แล้วเดี๋ยวไม่ทัน การเล่าเรียนนี่พอสี่ปีละเดี๋ยวอีกสี่ปีก็แปดปี คราวนี้จะเรียนอะไรกันยังไง ก็เลยว่าเห็นว่าเอ๊ะท่านน่าจะ มาพิจารณาเรื่องการที่จะเล่าเรียนศึกษา อย่างน้อยก็ได้มาคุ้นกับวัดคุ้นกับพุทธบริษัทกับพระกับญาติโยม แล้วก็ได้คุ้นกับกิจการงานที่นี่ งานที่วัดนี่ก็มีอะไรต่างๆได้รู้ได้คุ้นเคยได้ถนัดได้ชำนาญไว้ เป็นฐานแก่การเบื้องหน้าแต่โดยเฉพาะที่มุ่งก็คือการเล่าเรียน ก็เลยว่าเออท่านมาอยู่วัดก่อนเถอะตอนนี้เนี่ย ก็คิดกันว่าอย่างนั้น นี่ก็เลยอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่พูดแทรกเข้ามาให้รู้ว่าในเรื่องความเป็นไปของการเจ็บป่วยตอนนี้ก็ผู้ที่ไป ช่วยดูแลอยู่ด้วยเนี่ย ได้ไปอยู่มานานแล้วก็ บอกให้ทราบว่าตอนนี้จะขอให้ ตกลงว่าท่านจะกลับมาพักที่นี่ก่อนระยะ อย่างน้อยระยะหนึ่งเพื่อการศึกษาเนี่ยการศึกษาก็บอกไม่ถูกใช้เวลาเท่าไหร่ ก็อยากให้ท่านเรียนบาลีถ้าเป็นไปได้เพราะว่าบาลีนี่ก็เป็นภาษาสำคัญที่จะเข้าถึงธรรมะใน คัมภีร์ทั้งหลายตั้งแต่พระไตรปิฎกกถกถาฎีกาอะไรต่างๆก็ เป็นภาษาบาลีทั้งนั้น ถ้าเราจะมาอาศัยแปลเนี่ยแปลบางทีแปลถูกแปลผิดแล้วก็ไม่ชัดไม่เจนไม่แจ่มไม่แจ้งแล้วก็รู้ไม่ลึกไม่ซึ้งเพราะนั้นก็เลยว่าถ้าท่าน ตกลงด้วย ก็สุดแต่ท่านจะมีฉันทะแค่ไหนก็ ศึกษาเล่าเรียนบาลี นอกจากเรียนบาลีก็สามารถเรียนอภิธรรมเรียนอะไรต่างๆได้อยู่ในถิ่นที่เป็นศูนย์กลาง ของความเจริญจะเป็นปฏิรูปเทสวาสะชนิดหนึ่งอย่างนั้นก็วันนี้ก็ เอาเท่านี้เดี๋ยวท่านจะได้มีเวลาเดินทางก็ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะ